ค่ะทุกคนโอ้ยสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไม่มีอะไรทำเราก็เลยมารีวิวทำการบ้านนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ถึงตอนคืนแล้วชอบทำการบ้านตอนกลางคืนทุกวัน ตอนนี้ก็จะมีการบ้านคณิตศาสตร์นะคะ แต่เราก็จะทำการบ้านวิชาระบายสีกันก่อน มันเป็นวิชาภาษาไทยนั่นเอง แล้วก็เขาให้แต่งเรื่องตามจินตนาการ แล้วเราก็จะทำกันเลย อันนี้นะคะทุกคนก็อุ๊ยอันนี้ก็จะเป็นแฟ้มของเราเอง เดี๋ยวเราก็เพลงเปิดใหม่แล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็คือแฟ้มของเรานะคะ เดี๋ยวเราน่ะจะมาระบายสีให้ดูกัน เราเนี่ยเป็นช่าง ไม่ใช่เป็นช่างเออไม่ใช่ช่างหรอก เป็นนักระบายสี นี่นะคะทุกคนไม่ใช่นักระบายสีหรอก คนระบายสีที่เรศมาก นี่นะคะทุกคน ครูบอกว่าให้แต่งถึงเจ็ดบรรทัดนะคะ แล้วเราก็จะเอาสีมาระบายกัน โอ้ มาแล้วค่ะ แต่ตอนนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ ตอนนี้นะคะเกะกะผมมาก เดี๋ยวเราน่ะ เดี๋ยวเราจะระบายสีไปด้วย ปล่อยผมไว้อย่างนี้แหละ อืม มัดแล้ว โอเคค่ะทุกคน แล้วเราก็จะมาระบายสีกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาระบายสีไม้กวาดกัน ในการที่เราระบายนะคะ เราต้องผสมสีด้วย ผสมก็ได้ไม่ผสมก็ได้นะคะ แต่เราก็จะมาระบายกันเลยนะคะ ตอนนี้เพลงดังมาก <coughs> โอเคค่ะ อย่างน้อยก็มีเพลงให้ฟัง แต่นี่มันเพลงอะไรอ่ะ อืม โอเคค่ะ ไม่ต้องสนใจเรื่องเพลงหรอกค่ะ ตอนนี้สนใจการบ้านก่อน ว้าว แม่ออกมาแบบ ไม่สวยเลย ไม่สวย ถ้าอยู่ใน ถ้าแม่แบบไม่ต้องดูกล้องอ่ะ นั่นแหละ มันจะคลี่เลมาก จะเอาอันไหนเป็นสายลุ้งดี อันนี้ดีกว่า นี่นะคะทุกคน แล้วก็ระบายสีแดงไปได้แล้ว แล้วก็สีส้มตามไป มาค่ะทุกคน สีเหลืองเสร็จแล้วก็ต้องเป็นโอ้สีส้มเสร็จแล้วก็ต้องเป็นสีเหลือง โอเค สีเหลืองเสร็จแล้วก็เป็นสีเขียว green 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 <laughs> โอเคค่ะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยว สีมันหายไปเยอะมาก โอเคค่ะ เราต้องจะต้องใช้สีพาสเทลแทนนะคะ สีเขียวพาสเทลแทน เพราะว่าสีเขียวแบบ เออ สีเขียวแบบปกติมันหาย เอ๊ะ เออใช้เป็นอันนี้ละกัน ก็พาสเทล ก็เหมือนเขียวอยู่นี่ นี่ ก็ระบายแค่นี้ไปก็พอ แล้วไม่ต้องการความสวยก็มากไป อันนี้นะคะ เราต้องรีบระบายมากเลยว่า ต้องรีบระบายมากเลยเพราะว่า เราต้องรีบทำการบ้านด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการบ้านเหมือนกันแหละ แต่คณิตมันยากมาก ฉันเป็นคนที่ชอบเรียนคณิตปานกลาง คณิตมันต้องใช้แค่ความจำ หรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยเพลงมันแทรกมา แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาก่อนนะ โอเค ไปเล่นไป เดินได้กับพี่ เดินได้กับพี่ ระบายเร็วๆเร็ว ระบายเร็วๆเพื่อที่จะรอแม่มา นี่นะคะทุกคน แล้วก็ระบายไปถึงหน้าคนแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนก็เป็นอย่างนี้เลย อืม <laughs> โอ้โห คุณพ่อหรือคุณตาเนี่ย ทำไมแก่จัง เนี่ย ทุกคน ดูแม่นะคะ แป๊บนึงนะ เนี่ย แม่ดูสาวอยู่เลย ไปดูพ่อสิ
นี่ดานี่ดา
พ่อแก่มาก
นี่ดา
อืมเอาไปให้พ่อไป
ตัวไปได้ดูดาวะ
ตอนนี้นะคะ เราระหว่างทำการบ้านเราก็ต้องรอแม่ไปด้วยนะคะเพราะว่า แม่กำลังไปซื้อขนมปังมาให้กิน หลังจากนี้นะคะเราก็จะเริ่มระบายไปเรื่อยๆไปเลย แล้วก็อย่าเพิ่งคุยก่อน โอเคค่ะทุกคนไปเปลี่ยนที่ทำใหม่กันดีกว่า เออ เนี่ย นั่งตรงนี้มัน ก็ใกล้โทรทัศน์เกินไป นั่งตรงนี้จะถ่ายยังไงอะไปหาของมาตั้งดีกว่า อืม อ่ะ เดี๋ยวขอไปกินน้ำก่อนนะ โอเค ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ไปกินน้ำมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปทำกันเลย ตอนนี้นะคะกำลังเลือกที่นั่งอยู่ว่าจะทำตรงไหนดีอะไรยังไงดี ตอนแรกอยากนั่งดูโทรทัศน์ด้วยแต่อยากถ่ายไปด้วยเนี่ยจะทำยังไงดีนั่งหันหลังก็ดูโทรทัศน์ในกล้องเอา เฮ้ย โอเค อ่ะ อย่างนี้แล้วกันจะได้ดูได้ โอเคค่ะทุกคนแล้วเราก็จะมาระบายกัน ตอนนี้นะคะเราต้องพูดเสียงดังๆเลยตอนนี้เสียงไม่ค่อยดังแล้ว
โอ้แม่บ้าน เข้าใจ
เนี่ย
จะดู
คือแบบ
ตาใจ ต้องใจตอนนี้
มัน ไม่อยากระบายเลยก็เพราะว่า เอออยากทำการบ้านคณิตให้มันเสร็จก่อนถึงจะสบายใจ
ได้ดูตาตันตัว ได้ดูตาตันที่ตัน ตัว ดูตาตันที่ตันตัววะ ดูตาตัน ดูตาตัน
ต่างมัน
ดูตาตันที่ใหญ่
ต่างบอก
ตัววะ
ใครก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะลอ
ต่างคน ดูตาตาตีตาตาตาตัวตา
เสียแม่ เอานี่
ไปที่ไหน
เสียแม่มาไปบอกเพราะว่า อยากไปที่นี่อีกอยากไปที่นี่อีกอยากไปดูไดโนเสาร์อยากไปดูตกโอ๊ะอยากไปดูน้ำตกอีก
ยาย
ไปบอกไป ไปเร็ว
ดูตาตาตีตาตาตัว
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็รีบทำมากๆเลย
เออ เหมือนเหมือนเหมือน
เราก็ได้มาแค่นี้เอง
โอ้ โอ้ยได้ไหน ไม่ไม่ อืมได้ดูตาตาดี ได้ตาตาดีตา ไหนไหนไหน อยู่อยู่ อยู่อยู่
อ้อ
ดูตาตาตา
รู้ละ
ตาดูตาตาดีอยู่
เราทำยังไงให้น้องออกจากกล้องได้ น่ากลัว เอาเซเมนไปดูในอำเภอลาบราดอร์ไป
เดินเดินดูตาตา ดีตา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 
เห็นไหมน้องออกไปแล้ว ตอนนี้ก็ทำไปด้วยดูการ์ตูนไปด้วยสิ
ตาตาตา
เซเมนไปดูการ์ตูนก่อน อ่ะแล้วพี่จะให้เซเมนไปนั่งเล่นของเล่นตรงนั้นนะ แต่พี่จะถ่ายรูปไปเก็บไว้ให้ซอมบี้เลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราก็จะ
ตัว
ระบายแค่นี้ก่อนนะคะ
ที่จะไปอยากจะรวยแต่
เออ ระบายอีกได้
จะมาจะรวยอีกได้แบบ
ถ้าเราระบายตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำคณิตศาสตร์กัน
แต่ที่ตาที่สอง
โอเคค่ะทุกคนเสร็จแล้วนี่ อือฮึ เดี๋ยวเราไปทำคณิตศาสตร์กัน
เอาดับเบิลอัพ เราจะเทีย ไปนี้วางไว้
เดี๋ยวเราไปเอาคณิตศาสตร์มาทำกัน
แล้วคืออะไร
เอ๊ะ เพิ่มความสูง เอ๊ะ หนึ่งห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เจ็ด เก้า แปด หกเจ็ดหกหกหกห้า เอ๊ะ ดูเหมือนมันจะไม่ได้ทำอย่างนี้นะ โอ้ไม่นะยังลบชานอยู่กับเจ๊ออย
ไหน
เฮ้ยยังลบชาน เดี๋ยวไปเอายางลบก่อนนะคะ นี่เป็นยางลบที่เน่ามาก มาค่ะ เดี๋ยวรอให้คณิตศาสตร์ แม่มาสอนนะคะ หลังจากนี้ คลิปก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา จะไปรอแม่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูการ์ตูนรอแม่ก่อน เพราะว่าตอนเนี้ย แม่เราอะบอกว่า แม่เราอะ จะไปซื้อขนมอะไรนี่แหละแต่ไปนานมาก อันนี้ก็ตอนกี่ทุ่มแล้วนะอุ๊ย อันนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มเจ็ดนาที แล้วก็ต้องเหลืออีก
เนี่ยอะไรอ่ะ
อีก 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 ห้าสิบสามนาที ถึงจะ สามทุ่ม มั้ง แต่เราก็ จบกันแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมา จะมารีวิวอีกนะคะทุกคน ไปกัน